สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ กำลังจะลงไปซื้อสเตอร์รถมอไซค์นะครับ ในระหว่างทางที่ผมกำลังลงไปนะ ก็มีภารกิจให้เราทำอีกแล้วครับ ก็คือมีต้นไม้ล้ม หลายจุดนะครับ แต่ มีจุดที่แบบไม่ค่อย อันตรายมากนะครับ แต่จุดนี้อันตรายนะครับ เพราะมันเยอะมาก เดี๋ยว จุดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยว เราเก็บตอนกลับนะครับ เราเอาจุดนี้ก่อนจุดนี้มันอันตรายนะครับ เพราะมันเป็นทางโค้งนะทุกคน เพราะว่า ขาลงไปเนี่ย เราไม่รีบนะครับ ค่อยๆไป นี่นะครับทุกคน เป็นจุดที่แบบ อันตรายนะ เพราะมันเป็นทางโค้งอ่ะ เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเคลียร์ไปทีละจุดแล้วกัน นะทุกคนต้นไม้มันล้มนะต้นไม้มันล้ม เราก็จะเอาออก ผมก็จะเอาออกตรงที่แบบเอาออกได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือผมก็จะดันเข้าไปนะ เดี๋ยวมาเคลียร์กันเลยดีกว่าครับผม
เย็นนี้ได้กินกระต่ายย่างแล้ว
ยัง
ย่าง
อะไรนะยัง
ไม่เอา
เสร็จในที่เรียบร้อยครับทุกคน โอ้ดีนะพวกพี่การ อาชีพเขามาช่วยนะ ไม่งั้นคนเดียวลำบากแน่ แค่นี้ก็เหนื่อยเอาเรื่องครับทุกคน ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆการอาชีพนะที่เขาผ่านมาแล้วเปิดกระจกถามนะว่า ให้ช่วยไหมนะครับผมก็บอกว่าให้ช่วยครับเพราะมันเยอะจริงๆทุกคน โอ้โห ต้นไม้ก็ใหญ่นะ รถก็วิ่งเยอะนะครับวันนี้ รถขึ้นลงเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรครับ เราเสียสละแรงกายแค่นี้เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่นะ เดี๋ยวข้างล่างน่าจะมีอีกนะครับเพราะว่าผอ.การอาชีพเขาบอกว่าข้างล่างก็น่าจะมีแล้วก็ด้านบนก็มีนะครับ แต่ ด้านบนเนี่ยผมจะไปเคลียร์ตอนผมขึ้นมานะ เพราะมันไม่ค่อยอันตรายมากนะคุณไม่เหมือนจุดนี้นะอันตรายมาก ไม่รู้นะผมไม่ได้ย้ายมุมกล้องเลยนะครับทุกคน ดูนี่ยางอะไรนะ เขาเรียก ต้นมะเดื่อป่านะครับโอ้โห ติดเต็มมือเลยทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัว ล้างไม้ล้างมือแล้วเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม โอเคครับทุกคนถัดมาจากจุดเมื่อกี้นะครับไม่ไกลนะประมาณ300 เมตรนะก็มาเจออีกจุดหนึ่งครับโคตรเยอะเหมือนกันครับจุดนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกัน นี่นะทุกคน แต่จุดนี้มันไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่อะ มันแค่เป็นกิ่งเล็กๆนะครับ คนเดียวนะก็น่าจะเอาอยู่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ก็อยู่ข้างบนนะกิ่งใหญ่ๆตรงนี้ผมก็จะเอาออกช่วงประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นทางโค้งนะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราเตรียมตัว จัดการกันเลยเดี๋ยว โอเคครับทุกคน ต้นนี้นะ รังมดแดงโคตรเยอะเลยอ่ะ โห กัด ไม่ปล่อยเลย โอ้โห โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เคลียร์ด้านล่างเสร็จแล้วนะ เหลือแต่ตอใหญ่ๆ นะครับ ตอนนี้สภาพผมนี่คือแบบเหมือนไปผ่านสงครามเวียดนามมานะครับ คือแบบว่าเหนื่อยมากทุกคน เสื้อนี่เปียกไปหมดเลยนะครับ โอ้ เหนื่อยครับ ร้อนด้วย ตรงนี้มันมีแดดพอดีนะ ตอนนี้ผมก็หิวน้ำด้วย ผมไม่ได้เอาน้ำมานะ ผมเอามาแต่น้ำล้างมือนะทุกคน มันไม่สะอาด มันกินไม่ได้ ผมตักมาจากลำธารแถวบ้านนะ ตอนนี้ก็ เหลือแต่กิ่งใหญ่ๆนะ คือกล้อง โกโปรผมนะครับ ไม่รู้ว่าแบตหมดไปตั้งแต่ตอนไหนนะ ก็เหลือกิ่งใหญ่ๆสองกิ่งนี้นะครับทุกคน นี่นะ เดี๋ยวผมก็จะไปลุยต่อ ตอนนี้ผมขอนั่งพักก่อนนะ ไม่ไหวครับทุกคน หิวน้ำ เดี๋ยวผมนั่งพักเสร็จนะครับเดี๋ยวผมก็ไปลุยต่อนะทุกคน ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะโบกรถนะครับถามว่าใครมีน้ำไหมพอจะแบ่งให้ผมได้ไหม ตอนนี้ผมหิวน้ำมากทุกคน คาดว่า2กิ่งนั้นน่าจะใช้เวลาไม่นานนะทุกคนเดี๋ยวผมลองโบกรถดูนะเผื่อใครจะมีน้ำให้ผมกิน เดี๋ยวลองหารถกระบะนะรถเก๋งผมไม่กล้าโบก ไปไหน เหมือนรถพี่อุทยานเขาจะมาช่วยผมนะ ลองถามว่ามีน้ำกินหรือเปล่า คนเดียวในรถมีน้ำกินป่ะ
โอ้ยอย่าตัดแม่ผ่านไปมันโอ้โหบอกให้มันตัดหลายวันแล้วไม่ตัด
ฮะ
วันนั้นก็เจอเห็นตัดอยู่คนเดียว คนเดียวพอ ตัดเสร็จแล้ว
แล้วเหลือกิ่งใหญ่อะผมนั่งพักอยู่นี่จะร้องนะ
ตรงนั้นก็ตัดเลย
ใช่ครับ ไอ้ต้นมะเดื่อ
เออ
ดีว่าไอ้พี่เขาอะไรนะ โกงการอาชีพหรืออะไรสักอย่างครับครับ กรมอาชีพเขามาพอดีก็มาช่วยตัดไอ้ต้นมะเดื่อใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ใช้มือตัดเลย
ใช่มีแต่ร้องไห้ละ
แล้วเชือกทำไม แกนเปิดแล้วแกนดับ แกนดำแกนสวยนะ แกตังพี่
โอ้ยมีดอย่างนั้นจะไปฟันอะไรได้ ไม่เกรงใจต้นไม้เลย
ดูผมก็กินขาดแล้ว ตรงเก้ากินแม่
นี่ลงมาจากข้างบนเหรอ
ใช่กำลังจะไปตลาดพอดีเลย
โอ้เอามีดฟันเลย
ใช่ ผมเจอไม่ได้หรอกเจอแล้วมันคาใจ
แล้วนี่ไปเบียดอะไรมาล่ะเนี่ย
แหกโค้ง
ที่ไหน
ตรงเลยอุทยานมาลื่น
โอ้โห
ดีมีราวเหล็กไม่มีก็ลงเหวเลยแหละ
ตะไคร่น้ำมาดิ
ใช่ครับ
ยังมีประกันอยู่เปล่า
มีครับเดี๋ยวจะไปเคลมอยู่ รถเพิ่งจะ5 เดือนเองสภาพเหมือนกับ10 ปี อย่าไปฟ้านเกรงใจต้นไม้มีนั่นน่ะ
เอาจำได้เหรอ
ดูดิไปทำอะไรได้เลย
อุ้ย
ไปให้เมียหั่นหมูหั่นอะไรก็จะไป
มันตัดตัว
ทำนี้ก็ท่าดีเหมือนกันนะตั้งโค้ง
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับขอบคุณพี่ๆกรมอุทยานนะครับที่มาช่วยนะเลยหย่นแป๊บเดียว โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำหน้าที่ของเราต่อดีกว่า